สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีครับดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกครับวันนี้เรามาตามหงส์ลงสนามครับหลังจากเกมค่ำคืนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลนั้นลงสนามในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับยูฟ่ายูโรปาลีกในการเจอกับทางอูนิโอนแซงกิลัวสที่เบลเยียมนะครับผลออกมาทุกท่านทราบดีโดยสกอร์ลิเวอร์พูลแพ้ไป1-2 แต่ชัดเจนครับเกมนี้เนี่ย มันเป็นแผนมากกว่า“ผล”นะครับเป็นแผนมากกว่า“ผล”ครับไม่มี ทีมลิเวอร์พูลหรือว่านักฟุตบอลคนไหนนะฮะ ที่พร้อมที่จะออกจากสนามด้วยการยอมรับความพ่ายแพ้แต่อย่างไรก็ตามครับบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องรับกับความจริงว่าคุณจะไม่มีทางเลยครับที่จะได้รับผลหรือว่าได้รับฟอร์มการเล่น ได้เห็นสิ่งที่มันโอ้โหยอดเยี่ยมสวยงามไปซะทุกเรื่องกับนักฟุตบอลที่มีการสลับสับเปลี่ยนกันแทบจะโอ้โห11 ตัวแบบนี้นะครับและเมื่อคืนนี้สถิติของลิเวอร์พูลในการลงเล่นฟุตบอลยุโรปนั้นอายุน้อยที่สุดอีกแล้วนะครับด้วยวัยเพียงแค่ 22 ปี 156 วันครับต้องถือว่าน้อยมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเกมที่ต้องละเอียดในวิธีการครับกับ 3 เรื่องที่ผมนำมาเสนอในวันนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องแรกนั่นก็คือ เพลย์เซฟ นั่นเองครับจะ เพลย์เซฟ อย่างไรนั้นไปติดตามมาได้ครับกับ You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนกับ Suzuki Cos We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการเลย <laughs>
นำเสนอโดย Suzuki Triple Bonus Deal ดีลจัดเต็มแบบนี้เฉพาะวันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น ขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น www.blsiam.com ติดตามชมคลิปไฮไลท์พรีเมียร์ลีกได้ที่ YouTube บีแหลมสิงห์ทีวี ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะพี่ทิดเอ้ย
บรรยากาศแบบนี้ต้องไปกับของแท้เท่านั้น บีแหลมสิงห์จัดทริปครบ 10 ปีชมเกมใหญ่ลิเวอร์พูลล้างตาสเปอร์ วันที่ 2 ถึง 8 พฤษภาคมนี้ สนใจจองด่วน Line @บีแหลมสิงห์ BEELAMSING งานนี้เหมือนเดิมดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์ ไปกันเยอะๆนะพี่ทิศเอ้ย <laughs>
ท่านผู้ชมครับก็หยิบจับมา 3 ประเด็นเหมือนเดิมหลังเกมนะครับมาให้กับทุกท่านได้ติดตามครับก็คือเกมนี้เรื่องแรกก็คือเรื่องของการ เพลย์เซฟ นะครับ เพลย์เซฟ ของลิเวอร์พูลเนี่ยอย่างที่บอกไปครับนักฟุตบอลที่จัดลงไปเด็กรุ่มเลยอายุเฉลี่ยเลยออกมาที่ 22 ปี
156 วันเด็กมากนะครับ ถือว่าโอ้โหบุญโทนคนหนุ่มเลยครับสำหรับทีมลิเวอร์พูลทีมนี้ แล้วก็บวกกับสถานการณ์ที่จะต้องเล่นประคอง ไม่ต้องเสี่ยง แล้วก็ใช้นาทีในสนามเพื่อกำหนดวิธีการในการเล่นเกมต่อๆไปด้วยนะครับท่านคงทราบดีว่าหลังจากนี้เนี่ยลิเวอร์พูลมีเกมสำคัญโหดๆทั้งนั้นฮะที่รออยู่ณเวลานี้ท่านนึกได้เลยก็คือเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกเจอกับเวสต์แฮมในลีกครับเจอกับอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกนะครับเดี๋ยวจะมีทั้งเบอร์ลี่แล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยรออยู่ ทีนี้ ให้จับตามองเรื่องนี้ที่หยิบมาก็คือเรื่องของการบริหารจัดการทีมที่น่าสนใจของเยอร์เกนคล็อปนะครับ หงแดง 6 คนในนัดเนี่ยลงเล่นเต็มเวลานะครับ 90 นาทีก็คือควีวินเคเลเฮอร์นะครับจาเรลควอนซ่านะครับมีคอนอร์แบดลีย์ฮาวิเอเลียตเคอร์ติสโจนแล้วก็โคดี้กักโปนะครับ3คนนี้น่าสนใจครับทั้ง 3 คนหลังนะครับเอเลียตโจนส์แล้วก็กักโปพวกนี้เนี่ยเป็นประเภทแคนดิเดตตัวที่จะลงสนามเป็นตัวจริงได้แต่เมื่อ 3 คนนี้จะต้องอยู่แล้วก็ประคองไปแล้วเนี่ยมันก็มองสะท้อนไปถึงเกมต่อไปได้นะครับ match fit เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญนะฮะ3คนนั้นผ่านไปอีก 2 คนก็ลงเล่นคนละครึ่งเวลานั่นก็คือโจโกเมสกับอิบราฮิมาโกนาเต้ลงเล่นเข้าโครงการอดีตรัฐเก่าก็คือคนละครึ่งนะครับคล็อปบอกว่า เกมเนี้ยผมได้ผสมทีมกันโดยสิ้นเชิงนะครับดังนั้นจำนวนการเปลี่ยนแปลงจึงมากเกินไปกับจังหวะการเล่นคล็อปก็รู้นะครับมันเปลี่ยนถ้าจนจังหวะการเล่นเนี่ยมันจะเสียไปคล็อปก็บอกต่อบอกว่า วันนี้เสียงไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะครับวันนี้ว่าเหนื่อยนิดนึงนะฮะเขาก็บอกว่าผมไม่ตัดสินผู้เล่น จากเกมแบบนี้นะฮะโอเคว่าจะพูดว่าโอเคเห็นได้ชัดเลยว่าพวกนักบอลเนี่ยไม่ดีพอเขาบอกผมไม่พูดนะเพราะผมรู้ว่าพวกเขาเนี่ยดีขนาดไหนเพราะผมเห็นพวกเขาทุกวันในการฝึกซ้อมแล้วก็นี่คือประสบการณ์ที่สำคัญมาก ที่มันซื้อที่ไหนไม่ได้ยกเว้นการลงเล่นในสนามนะครับเขาบอกว่าผมไม่คิดว่าอาชีพใดๆเนี่ยจะเริ่มต้นได้ และไปได้ดีถ้าไม่มีประสบการณ์นะครับประสบการณ์นี้คล็อปบอกว่า experience เนี่ยสำคัญก็คือการที่คุณจะต้องดิ้นรนด้วย ที่ที่คุณจะต้องต่อสู้เพื่อผ่านพ้นไปให้ได้และที่ที่คุณต้องเอาชีวิตรอดนะครับนี่คือวิธีการในการเล่นของเยอร์เกนคล็อปนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าข้อ1เนี่ยก็คือการ play safe เพื่อผลการแข่งขันที่ต้องการในแมตช์ต่อๆไปนะครับเพราะว่าเกมนี้อย่างที่เราทราบกันดีว่ามันไม่มีผลนะครับ2เนี่ยก็คือเรื่องของนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ถูกวิเคราะห์วิจารณ์เยอะมากก็คืออนาคตของควีวินเคเลเฮอร์ผมเลยหยิบเรื่องนี้มานะครับเพราะว่าในเรื่องของฟอร์มการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับเกมนี้เนี่ยเราทราบกันดี ลิเวอร์พูลมีอลิซอนเบเกอร์ครับเป็นเทพพิทักษ์ชั้นดีเลยนะครับเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกในทุกฤดูกาลของทีมแล้วตัวสำรองเนี่ยจะต้องแข็งแกร่งถึงขนาดไหนครับ ผู้รักษาประตูตัวสำรองอย่างควีนเคลเฮอร์เป็นนักบอลทีมชาติไอริชนะฮะเป็นตัวไอร์แลนด์ที่น่าสนใจก็คือเขาลงเล่นในแต่ละเกมเนี่ยมันมีเงื่อนไขครับผมยกตัวอย่างคือ2ข้อฮะข้อที่1ก็คือการลงเล่นที่มันไม่สม่ำเสมอก่อน แล้วก็ข้อที่2กับ4กองหลัง back four เนี่ยที่ต้องเปลี่ยนไปมานะครับไม่ซ้ำหน้าเครือข่ายมันล่มได้เพราะว่าการเขาเรียกว่าการสื่อสารกันเนี่ยสำคัญเราคงจำได้นะฮะว่าปีหนึ่งก็คือปี 17-18 ซึ่งเยอร์เกนคล็อปเสี่ยงผมมองว่ายังไงเยอร์เกนคล็อปปีนั้นก็ทำต้องเสี่ยงพอสมควรนะฮะเพราะว่าใช้ซิมงมินโยเล่เนี่ยสลับลงสนามกับรอริสคาริอุสอยู่ตลอดเวลานะฮะ ทีนี้ มันก็น่าเสียดายเพราะว่าควีนเคลเฮอร์เนี่ย เรื่องหนึ่งก็คือเมื่อคืนนี้นะฮะคือข้อหนึ่งผมไม่คิดว่าเขาเป็นผู้รักษาประตู มือสองที่แย่นะฮะอันนี้ต้องแยกประเด็นด้วยถือว่าเป็นมือสองที่ดีแล้วนะครับที่มีอยู่ในตอนนี้ เพียงแต่เสียดายว่าเมื่อเคเลเฮอร์มีโอกาสที่จะโชว์ผลงาน ในการแสดงให้เห็นว่าเขาคู่ควรกับการไปเป็นมือหนึ่งที่ไหนก็ได้ ในซีซั่นหน้าเนี่ยเขากลับไขว่คว้าไว้ได้ไม่ค่อยดีนักนะฮะในเกมเมื่อคืนแล้วก็หลายนัดที่เราเห็นก็คือเคเลเฮอร์เนี่ยจะยืนผิดตำแหน่งนะครับยืนผิดตำแหน่งนิดนึงจนอาจจะถูกแซวว่าไอ้นี่ประตูหรือว่าเป็นหน้าต่างอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า ก็ต้องเข้าใจกันและก็จะบอกว่าเห็นใจไหมก็เรื่องนึงแต่เข้าใจกันได้นะครับราคาของเคเลเฮอร์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ20ล้านปอนด์ แล้วตัวเขาเนี่ยก็ปรารถนาที่จะไปเป็นมือหนึ่งที่อื่นนะครับด้วยวัย25แล้วนะครับก็คงจะ อยู่ตรงนี้คงจะยากหน่อยนะฮะสำหรับเคเลเฮอร์แต่ถามว่าผู้รักษาประตูมือ2ถ้ามีขนาดนี้ผมว่าลิเวอร์พูลเฮงละ ไม่งั้นคงไม่ร้องขอให้แอดเรียนเนี่ยอยู่ต่ออีกสักปีหนึ่งนะครับอันนี้สำคัญเลยนะฮะอันนี้ก็คือเขาพูดว่า backup ของ First Team เนี่ยสำคัญจริงๆนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่3นะครับก็สอดคล้องกับเรื่องที่พูดมาตั้งแต่ต้นก็คือแผนเนี่ยมันต้องมาก่อนผลการแข่งขันนะครับเยอร์เกนคล็อปบอกนะครับบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนักบอลเหล่านี้เนี่ยมีการวางแผนเอาไว้ก่อนเกมแล้ว โดยไม่ขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันอันนี้ชัดเลยนะครับว่าเขาวางเซตไว้ว่าจะจัดแบบเนี้ยไม่ต้องเน้นผลการแข่งขันผลการแข่งขันไม่จำเป็นเนื่องจากผ่านเข้ารอบไปแล้ว และที่สำคัญก็คือมันลักษณะคล้ายกับตอน pre-season น่ะที่ลิเวอร์พูลเคยมาเมืองไทยตอนนั้นที่เจอแมนยูนะฮะแล้วก็จัดลง30นาที30นาที30นาทีเป็น3ชุดไม่ต้องคำนึงถึงผลการแข่งขันไม่งั้นนักฟุตบอลตายพังแน่นะครับ ก็การแพ้หนเนี้ยก็ถือว่าเป็นปกติมากมันคือสถิตินะท่านผู้ชมครับเป็นสถิติที่บันทึกว่าแพ้หรือชนะไปตลอดนั่นแหละเป็นเรื่องปกติเลยแต่ถ้าคุณรู้ที่ไปที่มา เท่าว่าคุณเป็นคนประเภท รู้ความนะแต่ถ้าไม่รู้ที่ไปที่มาเนี่ยคุณจะเป็นประเภทไม่รู้ความเลยก็จะบ่นทีมกันแบบยับเยินนะฮะเพราะอันนี้มันมี
งานใหญ่ที่แสยะยิ้มรออยู่ข้างหน้านะครับแน่นอนว่าการวัดคุณค่าที่แท้จริงจากการออกนอกบ้านที่ไปแพ้แซงกิลัวมาเนี่ย มันจะสะท้อนผลลัพธ์ของมัน ในเกมที่แอนฟิลด์ในการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้ นะฮะผมว่าคิดว่าแฟนฟุตบอลเนี่ยเข้าใจได้เลยนะครับที่ดูฟุตบอลแล้วเข้าใจในเรื่องฟุตบอลอย่างที่เน้นย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าคุณเข้าใจฟุตบอลเนี่ยคุณจะเข้าใจชีวิตนะครับสรุปยูโรปาลีกให้กับทุกท่านครับทีมที่ผ่านเข้ารอบโดยอัตโนมัตินะครับก็จะมีแชมป์กลุ่มส่วนพวกอัตโนมือเนี่ยจะเป็นรองแชมป์ก็เข้ารอบแต่ต้องเพลย์ออฟก่อนถึงจะได้ไปต่อนะครับก็ แชมป์กลุ่มเนี่ยกลุ่ม A เป็นเวสต์แฮมจากอังกฤษนะครับกลุ่ม B Brighton and Hove Albion จากอังกฤษเช่นเดียวกันกลุ่ม C Glasgow Rangers จากสกอตแลนด์นะครับกลุ่ม D Atalanta จากอิตาลีนะครับกลุ่ม E ลิเวอร์พูลจากอังกฤษกลุ่ม F Villarreal จากสเปนครับแล้วก็กลุ่ม G สลาเวียปราก ส่วนกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม H นั่นก็คือไบเออร์เลเวอร์คูเซนจากเยอรมนีนะครับ ชุดเพลย์ออฟนะครับที่จะต้อง ลงเล่นนะครับเพลย์ออฟมีไฟรบวกครับจากเยอรมนีนะครับโอลิมปิกมักเซยจากฝรั่งเศสสปาร์ตาปรากจากเช็กนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนจากโปรตุเกสตูลูสจากฝรั่งเศสนะครับแรนส์จากฝรั่งเศสเช่นกันนะครับโรม่าจากอิตาลีแล้วก็คาราบักจากอาเซอร์ไบจานนะครับส่วนทีมที่จะต้องเพลย์ออฟกับทีมเหล่านี้รองแชมป์กลุ่มของยูโรป้าเนี่ยคือทีมที่ร่วงลงมาจากยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกนะครับ พวกแชมเปี้ยนลีกตกลงมานะพวกที่ตกจากยูโรป้าก็จะไปเพลย์ออฟกับพวกนู้นนะพวกของ คอนเฟอเรนซ์นะครับก็จะมีนะครับทีมที่จะต้องเพลย์ออฟเนี่ยก็มีกาลาตาสรายจากตุรกีนะครับลองจากฝรั่งเศสบราก้าจากโปรตุเกสนะครับเบนฟิก้าก็เช่นกันจากโปรตุเกสเฟนอร์ดจาก เนเธอร์แลนด์นะครับเอซีมิลานจากอิตาลียังบอยจากสวิตเซอร์แลนด์ครับแล้วก็ชัคตาโดเนตนี่คือแก๊งที่จะต้องมาเพลย์ออฟนะครับนี่คือตามหงส์ลงสนามกับบีแหลมสิงห์นะครับก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแต่สิ่งที่ตื่นเต้นเนี่ยรอทุกท่านอยู่แล้วในวันอาทิตย์นี้วันแดงเดือดไฟที่ 240 กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้ชวนเพื่อนเข้ามา มาติดตามกันที่นี่นะครับไปแล้วสวัสดีจ้า <laughs> แพ้ไม่เป็นไรที่ได้